คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ BITCOIN แล้วก็เหรียญ Altcoin ที่แข็งแกร่งมากๆเรียกได้ว่า BITCOIN ลงแต่ Altcoin ต่างๆเหล่านี้ไม่ลงนะฮะซึ่งอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่เพื่อนๆยังไม่เคยได้ยิน มาก็เป็นไปได้นะยังไงก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับยังไงก็ถ้าใครชื่นชอบในโลกของคริปโตนะยังไงคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันเนาะอย่างเช่นเคยนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกที่รวบรวมข้อมูลทุกอย่างมาแบ่งปันกันในวันนี้หน่อยนะครับโอเคงั้น ถ้ากดไลค์กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับข่าวที่ถ้าเป็นแบบนี้เมื่อก่อนคงจะใหญ่นะหมายถึงว่าที่ทางอาริโซนานะฮะก็ได้ยื่นนะในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับที่จะให้ Bitcoin เนี่ยเป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าเอามาชำระหนี้ได้ตามกฎหมายที่ทางรัฐอาริโซนานั่นเองก็ถือว่า ตามไปกับแนวทางของเอลซัลวาดอร์นั่นเองแต่ก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะผ่านอะไรหรือเปล่าอาจจะต้อง มาทะเลาะกันหรือว่ามาคุยกันมาหาเรื่องกันอะไรสักพักหนึ่งเนาะกว่าที่จะได้แบบจริงๆจังหรือว่ากว่าที่จะ ผ่านอะไรแบบนี้ซึ่งคงจะไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องละกันที่ดีๆเนาะสำหรับในเรื่องของข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin นั่นเองนะยังไงก็เข้าไปอ่านเต็มๆได้ในตัว ร่างข้อกฎหมายอันนี้ที่ได้ยื่นไปนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยก็ไปแตะที่ 37,000 แล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ว่าจะเป็นขาขึ้นอะไรแต่แบบอย่างไรนะหมายถึงว่าก็ยังไม่ได้เป็นแบบสัญญาณที่ดีมากละกันที่โอเค 37,000 แต่ก็ถ้าเป็นไปได้เนาะตามนักวิเคราะห์นะครับผมในคอยเทเลกราฟก็บอกว่าจริงควรที่จะไปถึง 40,000 นั่นเองอาจที่จะมองว่าเป็นการกลับตัวได้นะแต่ก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่พอสมควรนะยังไงก็รอแล้วก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะสำหรับแฟน Bitcoin ทุกๆคนนะครับผมก็ยังไงแล้วถ้าใครจะเข้าหรือว่าจะอะไรยังไงช่วงนี้ก็ต้องระวัง เผื่อเอาไว้ด้วยนะครับแต่เรื่องที่น่าสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับผมคิดว่าเป็นในเรื่องของตัว hash rate เนาะที่ตอนนี้ได้เติบโตพุ่งขึ้นไปอย่างไม่หยุดหย่อนแม้กระทั่งราคา Bitcoin เนี่ยที่ตกไปกว่า 40-50% ในช่วงจากจุดพีคถูกต้องไหมฮะแต่ hash rate เนี่ยพุ่งขึ้นไปแบบเป็น all time high แล้ว all time high อีกเรียกได้ว่า all time high ทุกวันเลยเนาะก็ถ้าเรามองแบบนี้โอเคอาจจะเป็นความมั่นใจมากๆเลยแหละสำหรับ การขุด Bitcoin สำหรับคนขุดเหมืองต่างๆนั่นเองนะครับผมซึ่งก็โอเคละปกติแล้วสมมุติถ้าแบบราคา Bitcoin มันตกอะไรแบบนี้ใช่ป่ะการที่ขุดหรือว่าคนที่เข้ามาซื้อเครื่องขุดอะไรแบบนี้อาจจะมองว่ามันไม่คุ้มให้ราคา Bitcoin มันตกอะไรแบบนี้ขุดไม่คุ้มใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกลับทางเนาะก็คือคนขุดเพิ่มมากขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าคนขุดเหมืองเนี่ยมองว่าการตกแบบนี้มันเป็นแค่ชั่วคราวอะไรแบบนี้นะยังไงก็ขอให้คนขุดเหมืองหรือว่า miner ต่างๆคิดถูกแล้วกันนะครับประกอบกับเนาะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลข่าวก่อนหน้านี้นะฮะก็คือเป็นเรื่องของทางปูตินเนาะที่รัสเซียนะฮะก็ back เนาะในเรื่องของ crypto mining นะฮะก็ต้องไปจัดการแล้วก็ไปพูดคุยกันต่อแหละเนาะสำหรับที่ทางประเทศของเขานะฮะว่าตกลงจะแบนหรือว่าไม่แบนหรือว่าจะควบคุมยังไงนะครับผมกับทาง Bank of Russia เนาะสำหรับทางปูตินนะครับแต่ก็ถือว่ารัสเซียเนี่ยเป็นหนึ่งประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกเนาะในเรื่องของการขุด Bitcoin นั่นเองนะครับผมก็อันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นอเมริกาอันดับ 2 เป็นคาซัคสถาน อันดับ 3 เป็น รัสเซียนั่นเองนะครับผมก็ไม่มีจีนแล้วเนาะตอนแรกจีนก็ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้เขาไล่ออกมาหมดแล้วนะก็กลายเป็นอเมริกาที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับผมสำหรับเหตุผลเนาะที่เขาได้บอกนะครับผมสำหรับปูตินเนาะ ได้บอกว่ามีเหตุผลที่มันเป็นข้อได้เปรียบสำหรับทางประเทศของเขานะครับเพราะว่า ประเทศรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็น ประเทศหนึ่งที่มีไฟฟ้าที่มันเป็นส่วนเกินเหลืออยู่ด้วยนะฮะก็มีอยู่หลายเมืองเลยนะที่เป็นส่วนเกินตรงนั้นนะฮะก็อาจจะสามารถที่จะเอาสิ่งที่มีพลังงานเหลือเฟือเนี่ยเอามาขุดบิตคอยน์หรือว่าทำให้มันเป็นข้อได้เปรียบ ได้นั่นเองนะอย่างงี้ก็ถ้าเป็นไปได้จริงก็น่าจะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคริปโตหรือว่าสำหรับบิตคอยน์นะยังไงก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะสำหรับสถานการณ์ของทาง รัสเซียนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของผู้นำเนาะในเรื่องของบริษัทขุดเหมืองหรือว่า mining ต่างๆนะฮะโอเคผู้นำเนี่ยก็คงหนีไปไม่พ้นทางมาราธอนดิจิตอลนั่นเองที่ใหญ่มากๆนะครับเรียกได้ว่าใหญ่เป็นอันดับหนึ่งแล้วเนาะก็เรียกได้ว่า revenue เนาะหรือว่ารายได้เนี่ยที่เข้ามาในบริษัท มาราธอนหรือว่าบริษัทที่ขุดบิตคอยน์ในขณะนี้เรียกได้ว่าปาเข้าไปกว่า 6,000% เนาะในแง่ของอัตราการเติบโตนะครับถ้าเทียบกับ ในปีที่แล้วนั่นเองนะนี่สำหรับ Q3 นะครับผมก็ Q3 เนี่ยได้เงินไปกว่าประมาณ52ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะถ้าเทียบกับปีที่แล้วหรือว่าตอนปี 2020 เนี่ยต่ำกว่า 1 ล้านนะเรียกได้ว่าเติบโตมาพอสมควรนะฮะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูอัตราการเติบโตสำหรับรายได้เนาะ อันนี้หมายถึงว่าหลายบริษัทเลยนะในการขุดนะฮะก็จะมีมาราธอนเนาะแล้วก็มีไลออตเรียกได้ว่าเป็น 6,000 2,000% 1,000% 800% เติบโตแบบก้าวกระโดด ทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ อุตสาหกรรมการขุดเนี่ยถือว่าคึกคักเนาะแล้วก็มีก่อนหน้านี้ที่มีในข่าวของ Intel ใช่ไหมฮะที่ได้เข้าไปซื้อบริษัทที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับชิปอะเนาะก็เตรียมที่จะพัฒนาชิปเพื่อที่จะเอาไปขายหรือว่าเจาะกลุ่มตลาดสำหรับทีมขุด Bitcoin โดยเฉพาะอะไรแบบนี้นะเขาก็คงมองเห็น ตลาดอะไรบางอย่างสำหรับกลุ่มนี้นะครับยังไงก็ นะต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับประกอบกับตอนนี้นะฮะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ Whale Balance นอกจากสังเกตนะฮะว่า Whale กระเป๋าเงินใหญ่ๆที่ถือ Bitcoin 1,000 Bitcoin ขึ้นไปในขณะนี้เรียกได้ว่าพุ่งขึ้นมาเป็น โอ้เรียกได้ว่าสูงสุดตั้งแต่เดือน September ที่ผ่านมาเลยนะฮะเนี่ย ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะตอนช่วงที่ราคา Bitcoin ตกลงไปเนาะไปที่ 30,000 ต้นๆอะไรแบบนี้นะฮะเห็นไหม ตรงนี้พุ่งพีคขึ้นมาเลยนะครับผมก็เห็นให้เราได้เห็นนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างบน on-chain ในขณะนี้แล้วก็เมื่อวานนี้มีในเรื่องของคนที่ซื้อ Bitcoin รู้สึกจะ640 ล้านเหรียญมั้งก็ได้เอา Bitcoin ออกไปจาก Exchange อย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งค่าในเรื่องของตัว Bitcoin ที่อยู่บน Exchange หรือว่า Balance on Exchange ก็ลดลงอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ คุณเดฟพอร์ตนอยกันบ้างนะฮะก็ล่าสุดซื้อ Bitcoin นะครับผมกว่า 29 Bitcoin ในวันนี้นั่นเองนะก็มูลค่าประมาณ 30 ล้านบาทนะหรือว่า 1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับผมคุณไมเคิลเซเลอร์ก็ออกมา Welcome to the team ด้วยนะครับผมก็ถือว่าคุณเดฟเนี่ยซึ่งก่อนนั้นในช่วงปี 2020 นะครับก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่หัวร้อนนะครับผมอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากทางสยามบล็อกเชนนะเนาะก็หัวร้อนนะครับผมแล้วก็เทขายบิตคอยน์สูญเงินไปกว่าเกือบๆ 800,000 บาทนั่นเองนะครับผมสำหรับคุณเดฟเนาะอันนี้ตอนปี 2020 ในช่วงเดือนสิงหาเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาได้ขาย Bitcoin นะครับแล้วก็มี Chainlink ในขณะนั้นด้วยนะตอนนั้นรู้สึก Bitcoin น่าจะอยู่ที่หมื่น ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ Chainlink น่าจะอยู่ที่ 10 กว่าๆอะไรประมาณนั้นนะเนาะก็ขายไปเรียบร้อยในปี 2000 นั่นเองนะครับผมในเดือนสิงหาเนาะแต่ก็ ตอนนี้นะครับผมได้กลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะก็ถือว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับหลายคนก็ออกมาแซวว่าพอซื้อปุ๊บเนี่ยฉันต้องไป short แล้วหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า <laughs> พอคุณเดฟซื้อแล้วอาจจะตกอะไรประมาณนั้นนะเนาะเหมือนเมื่อก่อนอะไรแบบนี้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราได้เห็นแหละว่า Bitcoin นะครับผม สามารถที่จะพลิกหรือว่าสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้ตลอดเหมือนรูปภาพรูปนี้นั่นเองนะคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางของ CertiK กันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทาง Crypto Car เนาะที่ มีสัญญาณนะฮะว่า rug pull เนาะหลายคนก็ตกใจนะครับผมแต่ก็ล่าสุดนะฮะได้ออกมาบอกแล้วนะฮะว่าเป็นการเตือนที่ผิดพลาดประมาณนั้นเนาะเพราะว่าทางทีม CertiK เนี่ยเหมือนเขาก็ตรวจสอบพวก DApp ต่างๆอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตอนที่เขาเตือนเนี่ยก็คือหมายถึงว่า คือทางทีม Crypto Car เนี่ยเหมือนเขาไปฉลองวันหยุดตรุษจีนวันที่ 27 ถึงวันที่ 7 นะครับผมซึ่งก็เลยไม่สามารถที่จะให้ เข้าถึงหรือว่าดูเช็คในเรื่องของตัว Telegram Chat ได้ครับบอกว่า Telegram Chat ปิดชั่วคราวนะครับผมแล้วก็ จำนวนเงินเนี่ย drop ถึง zero หรือว่าเงินเหลือศูนย์นะครับแล้วก็ ตัว เว็บไซต์นะครับผมสำหรับตัว Zcar เนี่ยไม่สามารถเข้าได้นั่นเองเนาะซึ่ง 3 อย่างนี้ก็เลยได้ทำให้ทาง CertiK ต้องออกมาแจ้งเตือนว่ามีโอกาสที่จะ rug pull นั่นเองก็เลยได้ทำให้คนตื่นตระหนกตกใจอยู่พอสมควรนะแต่ก็เป็น สัญญาณที่ fault หรือว่าผิดพลาดนั่นเองเนาะก็ ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังไงก็ต้องระวังกันเอาไว้เสมอนะทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับผมแต่ถ้าใครเล่นแล้วได้เงินด้วยผมก็ดีใจด้วยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง Ecomi กันบ้างนะฮะหรือว่าเหรียญ OMI นั่นเองนะซึ่งตอนนี้นะฮะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลถือว่าเติบโตสวนทางกับตลาดในช่วงนี้นะเพราะว่าตอนนี้ราคาบิตคอยน์ลงเนี่ยหลายตัวมากเลยนะที่ตกลงไปอย่างแรงนะฮะแต่ถ้าเราดูในเรื่องของชาร์ตของ OMI นะฮะก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ตกเลยนั่นเองเรียกได้ว่าสวนกลับมาเขียวขึ้นมาซ้ำด้วยแล้วก็เตรียมที่จะเบรกในเรื่องของกรอบ sideway แบบใหญ่ๆเลยด้วยนะฮะถ้าเบรกครั้งนี้สำเร็จก็มีโอกาสที่จะ อันนี้เพื่อนๆต้องไปศึกษาพิจารณากันเอาเองนะครับผมแต่ก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะสำหรับในเรื่องของการที่Ecomi หรือว่าเหรียญ OMI อ่ะมันแข็งแกร่งเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของตอนนี้เขาได้ shift เนาะหรือว่าย้ายมาที่ Immutable X เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับเหรียญ OMI หรือว่าตัว VV App นั่นเองก็จะเน้นในเรื่องของ NFT โดยเฉพาะเลยนะในการซื้อขายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ ทาง Ecomi เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่โอ้ไป partner ร่วมกับทาง Spider-Man Marvel อะไรต่างๆเยอะอยู่เหมือนกันนะเรียกได้ว่าเจ้าใหญ่อยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะก่อนหน้านี้ก็เคยได้ทำมาแล้วเนาะสำหรับบล็อกเชนอื่นนะฮะแต่ตอนนี้ได้ shift มาที่ยัง layer 2ที่อยู่บนบล็อกเชน Ethereum อย่างตัว Immutable X นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่แข็งแล้วกัน สมมติถ้าเราดูในเรื่องของชาร์ตเนาะก็จะสังเกตว่า โอ้โหเรียกได้ว่าโหดอยู่พอสมควรเหมือนกันในขณะนี้นะยังไงก็ ถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของเทคนิคก็ยังไงไม่ควรพลาด Ecomi หรือว่า OMI นะเราลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมกันเอาเองนะแต่ก็ยังเช่นเคยว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ financial advisor นะฮะยังไงไม่ต้องเชื่ออะไรผมเนาะเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับประกอบกับนะครับผมล่าสุดเป็นในเรื่องของตัว Kyber Network หรือว่า KNC นั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าสวนทางอีกหนึ่งตัวเหมือนกันก็คือเติบโตสวนทางกับตอนที่ Bitcoin ลงมาใช่ไหมหลายตัวก็ลงมาแต่ KNC ยังไม่ลงนะครับ KNC เนี่ยพุ่งขึ้นไปอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมได้ดูประมาณสัก 50% เลยเนาะสำหรับทีมนี้นะฮะยังไงก็ ลองเข้าไปศึกษาดูอีกตัวหนึ่งละกันอาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่าง เพราะว่าแสดงให้เห็นแล้วแหละถึงความแข็งแกร่งของเหรียญต่างๆเหล่านี้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้นะสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะฮะยังไงก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รวบรวมมาแบ่งปันกันนะครับถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์เนาะหรือว่าจะกด support ช่องนี้สามารถที่จะกดปุ่มจอยแล้วก็ สั่งซื้อกาแฟให้กับผมหรือว่าจะ ดูในเรื่องของตัว Exclusive Content ก็สามารถที่จะกด ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็เอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม โอเคสวัสดีครับ